รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ตัวที่ฝึกกันมา3 เดือนเนี้ย
ค่ะ
ความรู้สึก feeling เป็นยังไงครับ
โอ้โหสุดยอดมากค่ะดีใจมากวันนี้ปลื้มจริงๆนะคะวันนี้มีความสุข เป็นความสุขที่คิดไม่ถึงว่าในสมาชิกของเราเองเนี่ยก็เต็มที่กันนะคะแล้วก็แขกที่มาร่วมงานโดยที่ให้เกียรติพวกเรานี่ก็สุดยอดมากนะคะก็ มีความสุขอะค่ะ
ครับ
ก็พูดไม่กระถูกเหมือนกันมันมีความสุข
ครับในส่วนตัวแล้ววงปล่อยแก่ของเราเนี่ย ได้สร้างอะไรให้กับ พลเมืองของเราครับ
อ๋อวงปล่อยแก่นี่ก็เราก็สืบทอดเจตนารมณ์ของมูลนิธิอาจารย์สุกรีเจริญสุขนะคะที่จะดูแลผู้สูงวัยให้ออกจากบ้านมาพัฒนาสมองเพื่อที่จะทำให้สุขภาพกายจิตดีนะคะเราจะไม่เป็นภาระ แก่ลูกหลานเร็วเกินไปนะคะอันนี้ก็คือจุดประสงค์หรือเป้าหมายหลักที่ทำวงปล่อยแก่นะคะได้มาพบเพื่อนได้มาร้องเพลงได้เรียนรู้การขับร้องเพลงประสานเสียงในยามที่เป็นสวเช่นนี้นะคะ
จะมีการสืบทอดยังไงต่อไปครับ
สืบทอดต่อไปก็คือวงนี้เราจะต้องรวมตัวกันอย่างยั่งยืนแล้วในเมื่อ ชื่อวงปล่อยแก่ภูเก็ตของเรากระจายไปนี่ก็คิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะผู้นำองค์กรต่างๆก็คงจะเห็นความสำคัญในการที่จะดูแลผู้สูงวัยที่อยู่ในสังกัดของท่าน ด้วยการสนับสนุนให้เข้ามาร่วมวงปล่อยแก่ของเรามันจะทำให้สุขภาพของผู้สูงวัยในจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มีสุขภาพที่ดีเราก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายในด้านการสาธารณสุขไปได้อย่างแน่นอนคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์ กับรายการหนึ่งถ้วยกาแฟ